นอกเหนือจากภาคส่วนราชการแล้วนะครับธารน้ำใจก็ยังคงหลั่งไหลไปช่วยเหลือพี่น้องในพื้นที่น้ำท่วมนะครับโดยธารน้ำใจจากชาวตรังนะครับโดยมูลนิธิกุศลสถานตรังนะครับต่างหลั่งไหลร่วมกันลำเลียงข้าวสารอาหารแห้งและของใช้จำเป็นช่วยเหลือชาวบ้านประสบภัยน้ำท่วมพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ที่มูลนิธิกุศลสถานตรังเขตเทศบาลนครตรังนะครับเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครหน่วยกู้ชีพกู้ภัยและอาสาสมัครครับได้ช่วยกันบรรจุข้าวสารอาหารแห้งและของใช้จำเป็นเช่นเสื้อผ้าสะอาดน้ำดื่มผ้าอนามัยใส่ถุงจำนวนกว่าหกร้อยสี่สิบชุดนะครับหลังจากได้รับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาชาวจังหวัดตรังเพื่อนำไปเป็นถุงยังชีพให้กับพี่น้องในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ประสบปัญหาทุกภัยโดยได้ขึ้นรถบรรทุกนะครับสิบล้อรถบรรทุกสี่ล้อใหญ่และรถกระบะอีกสองคันก่อนมุ่งหน้าสู่พื้นที่ประสบภัยโดยใช้ไวนิลติดข้างรถว่าน้ำใจจากจากชาวตรังโดยมูลนิธิกุศลสถานตรังนะครับ นายสุนทรชาวกิจค้ารองประธานมูลนิธิหัวหน้าแผนกกู้ชีพกู้ภัยและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังก็กล่าวว่าก่อนหน้านี้นะครับมูลนิธิกุศลสถานตรังได้จะส่งเจ้าหน้าที่และรถกู้ภัยเนี่ยลงพื้นที่ไปช่วยเหลือร่วมกับทางมูลนิธิต่างๆในพื้นที่สิบจังหวัดภาคใต้นะครับล่วงหน้าไปก่อนแล้วตั้งแต่เริ่มมีเหตุการณ์น้ำท่วมภารกิจแรกคือต้องช่วยอพยพที่อยู่ประชาชนที่อยู่ตามพื้นที่น้ำท่วมที่รถเข้าไม่ถึงและก็ช่วยลำเลียงผู้ป่วยติดเตียงและผู้ป่วยที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้จำนวนหลายรายที่ช่วยมาได้นะครับ
ขณะเดียวกันนะคะ บริษัทผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาลจำกัดมหาชน มอบผลิตภัณฑ์อาหารกระป๋องและข้าวพร้อมรับประทาน มูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท ให้กับตำรวจภูธรจังหวัดตรัง เพื่อนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะ